การประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี True Young Producer Award สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สิบห้า Stop Sexual Exploitation หยุดแสวงหาประโยชน์ทางเพศบนออนไลน์
หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แวะใจดูยังได้ แวะใจดูก็จะพบรักยิ่งใหญ่เก็บซ่อนไว้ในภายใน เก็บมานานไม่เคยหวานซ้ำยังคืนสู่จำกลำกลืนแต่ร้อนใจ หากมีเธอร่วมเคียงหมอนนุ่นนอนใกล้เศร้าก็หายในทันใด หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แวะใจดูยังได้ แวะใจดูก็จะพบรักยิ่งใหญ่เก็บซ่อนไว้ในภายใน เก็บ